สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากิน อ่อมน้องงัวครับพี่น้องน้องงัวออกเองแซ่บๆนะครับผมมื้อนี้จัดเต็มอีกแล้วแต่ว่าบ่มีผักเด้อพี่น้องเด้อบ่มีฮอดผักมาวางโชว์นะครับ การจัดถาดอาจสิบ่แซ่บแต่การกินเรารับรองว่าบ่แพ้ไผนะครับผม กินกับแจ่วครับเอาแจ่วมาเพื่ออยากกินนะครับผมมา ลูกโดดเผ็ดเผ็ดพี่น้อง บ่ได้กินหลายเดือนแล้วนะครับน้องงัว จะแซ่บๆนำกันเลยครับ ทั้งไข่สาทั้งฮากกล้วยครับ เดี๋ยวหาลูกโดดกันเด้ครับ ลูกโดดก็คือ บักพริก บักพริกนั่นเอง อื้อหือ ลูกโดดเล็กพริกขี้หนูครับ น้อยๆแต่เผ็ด ลูกโดดก็ได้ เม็ดส่ำนี้ล่ะ บ่แม่นเม็ดไหม เม็ดบ่วะ <laughs> คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ซื้อมา5 โล แม่เลาต้มเบิดเลยครับ ต้มแล้วเราก็ แยกไว้ บ่ได้ อ่อมเบิดนะครับ ยามสิกินบัดนี้จั่งเอามาเฮ็ดกินก็แซ่บคือเก่าครับ ลูกโดดมันหน่วยน้อยหลาย มันดีอยู่ กัดเข้าไปแต่ละคำนี่แบบอื้อหือ แซ่บ ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ พู้นน่ะ <coughs> มีแต่คำใหญ่ๆ ความเผ็ดเริ่มขึ้นมาละ ก่อนสิบ่กินแจ่วดู๋นี่ก็คือ อยู่นี่มันก็เผ็ดอยู่แล้วนะพี่น้อง ตากินข้าวอยู่ แม่นมาแล้วบ่ได้ยินแต่เสียง <laughs> เห็นถาดส่ำเนี่ยอย่าว่าบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ ถาดบักใหญ่ แน่นใน พู้นน่ะ อู้ยตอนใหญ่คัก
ฮัลโหล จ้า กับ สวัสดีนะคะ ขอประชาสัมพันธ์ ในไทบ้านโคกสะอาดนะคะบ้านเฮานี่แหละ ของ อนามัยรพสตบ้าน วังปอป้อมเนาะ
เพิ่นฉีดวัคซีนพี่น้อง
เมื่อเช้านี่แม่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นได้ประกาศว่าให้มาฉีดวัคซีน เข็มหนึ่งนะคะที่ทำการแม่ผู้ใหญ่บ้านเฮานี่แหละบ้านโคกสะอาด
ฉีดวัคซีน
อาจจะรอนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวนี้
สูตรไขว้
วัคซีนหรือยาได้มาแล้วเด้อผู้ใดสิมาฉีดก็ได้มาได้เลยนะคะที่บ้านแม่ผู้ใหญ่บ้านนี่แหละบ้านโคกสะอาดของเฮาหรือว่าถ้าผู้ใดมีความข้องใจสิฉีดบ่ฉีดลังเลใจอยู่ ก็ให้มาปรึกษาหมอ ที่จุดบริการเฮานี่แหละนะคะให้ความรู้อีกเทื่อนึงนะคะ บางเทื่อเฮาอาจสิตัดสินใจบ่ทันได้
ผู้ใดบ่ทันฉีดวัคซีนพี่น้องมาฉีดเด้อ
หรือว่า หมออสมบ้านเฮานี่ล่ะเพิ่นก็ให้ความรู้ได้นะคะเป็นนั่นเป็นนี่เป็นตาได้ฉีดบ่น้อให้มาถามเพิ่นก่อนเด้อ วัคซีนบ่เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะ
บ่กลัวตายเป็นพันครับ
เดี๋ยวนี้มันโรคมันระบาดมันควบคุมบ่อยู่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วก็เป็นไทบ้านเทพยกเบิดครัวเลย 5-6 คนนะคะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ฉีดวัคซีนเด้อนะคะ
บ่ให้ตาซีดดอกพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องนะคะประชาสัมพันธ์อีกเทื่อนึงยาก็มาแล้วนะคะให้มาฉีดวัคซีนนะคะมารับบริการได้นะคะณเวลานี้
เพราะว่าเราก็ อายุหลายแล้วนะครับ 81 ปีแถมบ่ได้ไปใดผมก็
ที่บ้านแม่ผู้ใหญ่นะคะ
ฉีดแล้วผมก็บ่ได้ไปเที่ยวไสคือกัน
ผู้ใดอยากสอบถามหรือมีปัญหาอย่างก็มาปรึกษากันได้นะคะกับคุณหมอที่มาฉีดกับ
อยู่แค่โรงเรียนแล้วช่วงนี้ก็ปิดเทอม ก็บ่ได้มีหยังน่าเป็นห่วงครับ ไปตลาดก็ป้องกันตนเองดี
พ่อแม่พี่น้องที่เราเป็นอสมนี่แหละให้ความรู้ได้ฉีดได้บ่ได้มาปรึกษากันอีกเทื่อนึงก็ได้เนาะค่ะเนาะเชิญนะคะเดี๋ยวนี้วัคซีนมาแล้วเราพร้อมที่จะฉีดนะคะมาเด้อเอิ้นกันมาเด้อค่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอานะคะมาได้นะคะรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดโรคที่มันกำลังระบาดอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะมันบ่มียาที่เอาอยู่ควบคุมกันมาได้
นะครับ
ในสมัยเก่ามันคล้ายๆกับโรคพวกโรคห่านี่ล่ะนะคะเชิญนะคะจ้าจ้าขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า
ไปเชิญพี่น้อง มาฉีดวัคซีน ผมก็ว่า กะว่า ฉีด2เข็มเท่านี้ล่ะพี่น้องนอกจากว่า มันยังคงระบาด หนัก อีก กลางปีหน้าผมจั่งสิฉีดโมเดอร์นาหรือว่าไฟเซอร์ ที่ผมฉีดมา2เข็มนั่นก็คือแอสตราทั้งสองนะครับผมเข็มแรกแอสตราเข็ม2ก็แอสตรา บ่แม่นสูตรไขว้นะครับ
เขาเหลือของเขาประเทศเกาหลีก็ส่งมา300,000 400,000รถ แต่ว่าซื้อจักซื้อบ่ซื้อมันได้แต่ของฟรีบ่เงินเข้ากระเป๋าบ่จัก ก็ดีจริง <laughs> ญี่ปุ่นก็เอามาให้อีกบ่หน่อย ขึ้นมาให้ เอามา มอบให้ แสนกว่าอยู่ ครบกันมั่งญี่ปุ่น120 30 ล้านกว่าคนเนาะของเขาเนาะ ของประเทศไทย70 กว่าล้าน
ขอบคุณพี่น้อง ที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในกันแล้วกันเป็นกำลังใจให้กันครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ